กลัวตัวเองไม่เก่งค่ะ เราอยากเก่งที่สุดเพื่อที่จะบริหารธุรกิจได้ดีที่สุด สามารถดูแลทีมงานได้ดีที่สุด สามารถทำ Product ได้เข้าใจลูกค้าที่สุด เราก็เลยกลัวไม่เก่งตลอดเวลาค่ะ เป็นคนที่ล้มมาประมาณ100 ล้านครั้งแล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็จะมีรอบที่100 ล้าน1ครั้ง100 ล้าน2ครั้ง เราไม่สามารถ get away ได้อะก็ทำลงไปเลย Power up now ของไอติมคือ no matter what gonna happen, do it now ช่างแม่ง พี่รู้สึกว่าอายไลเนอร์มันไปได้ดีมาก แล้วพี่รู้สึกว่าอยากให้มันไปต่อพี่ชอบมาก พี่ชอบโทน muted muted ม่วงๆ dark dark อย่างเงี้ยสวย ไอติมนะคะเป็น co-founder ของแบรนด์ cosmetic ที่ชื่อว่า La Glace ค่ะ La Glace คือแบรนด์ cosmetic ที่สามารถ empower ผู้ใช้ให้เขามีความรู้สึกมั่นใจที่จะสามารถทำทุกอย่างได้ Confidence can conquer the world ค่ะ จริงๆ มันมาจากความซีรีส์เล็กๆ เคยไปข้างนอกไหมคะ แล้วแต่งตัวไม่สวย แล้วเราดันเจอคนที่เราไม่ชอบ เรารู้สึกว่าเราแพ้ งั้นเราสวยทุกวันเลยได้ไหม ไม่ว่าเราจะเจออะไรเราพร้อมรับทุกสถานการณ์ core หลักของแบรนด์ก็คือการที่เรารักลูกค้ามากกว่ารักกำไร ทำธุรกิจด้วยหัวใจจริง ๆ เวลาที่เราคิดหรือว่าเราทำอะไรอ่ะ มันจะแบบไม่มีขอบเขตเลยทำไงก็ได้ให้ลูกค้ารู้สึกว้าวรู้สึกมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าชิ้นนี้ ผลลัพธ์มันจะออกมาได้ดีมากๆ มากกว่าที่เราตั้งด้วยตัวเงินว่า เราต้องได้กำไรเท่านี้เท่านี้นะ แล้วเราอาจจะไปลดคุณภาพอะไรบางอย่าง เราคิดแค่ว่าทำยังไงให้ลูกค้าสนุก โดยการที่เราเอามา sample กับทีมงานก่อนคือ ถ้าทีมงานเราแบบตาเป็นรูปหัวใจแบบตาแววอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเอ้ยมันถูกต้องแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เราถึงจะ launch ออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมาจากความรู้สึกของเราด้วยที่แบบมันว้าวจริงๆนะเราถึงจะปล่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์ไว้เก็บของค่ะ เวลาเขาเข้างานเขาก็จะมาเก็บในนี้กันปึ้งปึ้งปึ้ง น่าจะสังเกตยูนิฟอร์มด้วยก็คืออยากให้ทุกคนรู้สึกแบบเราอยู่กันโรงเรียนนะ เป็นโรงเรียนที่เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ล้มลุกคลุกคลานได้เต็มที่สนุกไปด้วยกันมันไปด้วยกันทุกข์ไปด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ การทำงานอ่ะมันคือความเครียดแทบจะ100%เลยคอนเทนต์ที่ออกไปในแบบโลกออนไลน์มันดูแบบเต้นเต้นแอ๊บแบ๊วเล่น POV กันบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่การทำงานมันดุดันกันมาก บรรยากาศมันก็เลยจะต้องแบบ friendly vibe หน่อยอะไรประมาณนี้ เราแค่อยากทำอะไรที่มันแตกต่าง คือตอนนั้นนะคะเรารู้สึกว่าลูกค้าเขา request เรื่อง blush on ติดทนมากขึ้น ตอนนั้นไอติมทำรุ่นนี้ เราอยากทำให้สินค้าคนเห็นในแว็บแรกแล้วเขารู้สึกเอ๊ะ เราก็เลย add สีดำเข้าไปเลย เราก็คุยกับทีมว่าแบบเออลูกค้าจะกลัวไหมเหมือนเอาของดำๆทาหน้า แล้วก็ขายหมดในวันเดียวเลย ใช่ เป็นครั้งแรกในชีวิต คือตอนนั้นยังร้องไห้กันอยู่เลย เพราะไม่คิดว่ามันจะมาได้ไกลขนาดนี้ ตอนนี้ร้านตลับแล้วค่ะ Content is queen เพราะว่า Content คือ everything จริงๆ ในการสร้างแล้วก็ drive ยอดขายนะคะ ห้องประชุมนะคะ เราไปจุบชื่อมาชื่อว่า Silicon Valley นะคะทำให้มันดูแบบว่า มี vibe ที่มันจะสร้างแหล่งรวมสตาร์ทอัพเก่งๆ เจ๋งๆจากทั้งโลกอะไรเงี้ย ก็เลยตั้งชื่อห้องนี้ค่ะ เป็นห้องประชุม
บัตรดำเป็นเชื้อรา จริงไหม ขอตอบไวๆเลยว่าไม่จริงค่ะ ทางเรามีหลักฐานยืนยันครบ และยังมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับแบรนด์ออกมายืนยันด้วย
ดราม่าช่วยเยอะมากนะคะ ตั้งแต่โดนดราม่าแรกๆอ่ะเราค่อนข้างที่จะแบบว่า แล้วทำไมต้องเป็นฉันโดน ฉันทำอะไรผิด ฉันก็ทำดีที่สุดแล้ว พอมันเกิดดราม่าก็มันมีทั้ง voice แล้วก็ noise เนาะ แต่ว่าพอเราเก็บ voice มา มันสามารถพัฒนาแบรนด์ได้หลากหลายมิติ แต่มันสอนว่า มันยังมีคนที่รักคุณและอยากเห็นแบรนด์คุณดีขึ้นไงเขาเลยพูด จงเสียใจถ้าลูกค้าไม่ give a shit about you เราทำผิดพลาดได้ทุกคน แต่สิ่งที่เรา react และรับผิดชอบต่างหากมันคือสิ่งที่จะ define เราทั้งหมด ดราม่าแรกๆนะคะ ก็คือลูกค้าบอกว่าสินค้าเราราคาแพงเกินไป คือไอติมอะขายในกลุ่มนักศึกษานักเรียน แต่ว่าตอนนั้นเราขาย 600 เกือบ 700 เรายังไม่เข้าใจเรื่อง branding พอราคาแพงเกินไปรูปลักษณ์ดูไม่เห็นน่าใช้อะไรแบบนี้ติมรู้สึกว่าตรงนี้มีประโยชน์มาก แล้วมันทำให้ติมเริ่มค้นคว้าเรื่อง branding มากขึ้น เราก็เลย turnover แล้วก็เปลี่ยนทุกมิติเลย แล้วก็แบบไปเรียนลงลึกการตลาดมากขึ้น เพราะว่าณ day one ที่ติมทำแบรนด์มันเป็นแค่เราทำสิ่งที่เราอยากทำเราทำสิ่งที่เราชอบ แต่เมื่อแบรนด์เราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ มันไม่สามารถ stick อยู่กับตัวเองได้แล้ว เราก็ต้องเป็นคนที่เก่งขึ้นด้วย ไม่งั้นลูกค้าจะไม่สามารถ trust ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ถือว่าโคตรโชคดีเลยที่เกิดดราม่า ไม่งั้นเราคงไม่เปลี่ยน สังเกตไหมคะหลายๆครั้งที่เรา fuck up ในชีวิตอะถึงจะค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรเสมอ ซึ่งติมก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างเหมือนกัน กลัวตัวเองไม่เก่งค่ะ เราอยากเก่งที่สุดเพื่อที่จะบริหารธุรกิจได้ดีที่สุด สามารถดูแลทีมงานได้ดีที่สุด สามารถทำ Product ได้เข้าใจลูกค้าที่สุด เราก็เลยกลัวไม่เก่งตลอดเวลาค่ะ ส่งผลในทางที่ดีมันเลยทำให้เราไม่หยุดที่จะเรียนรู้ เราไม่หยุดที่จะทำมัน เป็นคนที่ล้มมาประมาณ100 ล้านครั้งแล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็จะมีรอบที่100 ล้านหนึ่งครั้ง100 ล้านสองครั้ง แต่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถ get away ได้อะเพราะฉะนั้นก็ทำลงไปเลย ถ้าเทียบแบบเสียใจกับเสียดาย ยอมเสียใจล้อมล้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 มดีกว่าไม่ได้ทำ ถ้าวันหนึ่งติมเดสมอเร่ไปอะอยากไปแบบหมดห่วงแบบฉันได้ทำทุกอย่างแล้ววะ Power of now ของไอติมคือ no matter what gonna happen, do it now ช่างแม่ง อย่าคิดเยอะจนเกินไปจนเราไม่ได้ทำ เราเข้าใจว่าทุกคนกลัวแต่แบบแม้เราจะฉี่ราดอะเราก็ต้องทำไปด้วย การที่ไม่ได้ทำเราจะไม่เกิดการเรียนรู้อะไรเลย เบื้องหลังความสำเร็จมันคือความเจ็บปวดและความล้มเหลวทั้งนั้น อย่ามองว่ามันเป็นศัตรู แต่มันมาคู่กันมันเป็นเพื่อนกัน